สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หน่วยที่ 5 ครอบครัวมีสุข ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ครอบครัวของเรานะคะ เรามาเรียนรู้คำคล้องจอง ครอบครัวสุขสันต์ ผู้แต่ง นวมินทร์ ลิ่มเจริญ พ่อแม่พี่น้อง ปู่ย่าตายาย ครอบครัวเราใหญ่ ใจแสนสุขสันต์ ลุงป้าน้าอา เรามาช่วยกัน ทำหน้าที่นั้นทุกวันทำดี เด็กๆ ก็ได้เรียนรู้คำคล้องจองกันไปแล้วนะคะ ต่อมาเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับสมาชิกภายในครอบครัวกันดีกว่าค่ะ คุณปู่ คุณตา grandfather คุณย่า คุณยาย grandmother คุณพ่อ father คุณแม่ mother พี่ชาย น้องชาย brother พี่สาว น้องสาว sister ลูกชาย son ลูกสาว daughter เด็กๆ ก็ได้รู้จักสมาชิกภายในครอบครัวกันไปแล้วนะคะ ต่อมาเรามารู้จักหน้าที่รับผิดชอบช่วยงานครอบครัวกันดีกว่าค่ะ คุณพ่อทำสวน ปลูกต้นไม้ ซ่อมแซมของใช้ภายในบ้าน คุณแม่ทำกับข้าว ซักผ้า พี่ชาย น้องชาย ล้างรถ รดน้ำต้นไม้ พี่สาวกวาดบ้าน ล้างจาน ตัวเราดูแลและช่วยเหลือตนเองในกิจวัตรประจำวัน ค่ะ เด็กๆ ก็ได้เรียนรู้หน้าที่ของสมาชิกภายในครอบครัวกันไปแล้วนะคะ ต่อมาเรามาเรียนรู้วิธีการปฏิบัติตนต่อคนในครอบครัวกันดีกว่าค่ะ 1. ทำความเคารพผู้ปกครองทุกครั้งก่อนมาโรงเรียนเป็นประจำ 2. ตั้งใจเรียนหนังสือ 3. ช่วยเหลืองานพ่อแม่เท่าที่ทำได้ 4. เก็บของเล่นเข้าที่ให้เรียบร้อยเมื่อหยุดเล่น เด็กๆ ก็ได้รู้จักสมาชิกภายในครอบครัวและหน้าที่ของคนในครอบครัวกันไปแล้วนะคะ แล้วก่อนจากกันวันนี้ครูมีกิจกรรมมาให้เด็กๆ และผู้ปกครองทำกันด้วยค่ะ คือให้ผู้ปกครองทุกท่านถ่ายภาพเด็กทำกิจกรรมดังต่อไปนี้นะคะ คือ 1. การช่วยเหลืองานบ้านคนละ 1 ภาพ พร้อมบอกชื่อนามสกุลใต้ภาพ ส่งคุณครูทางไลน์กลุ่มได้เลยค่ะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย